ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้น อาทิการขอสินเชื่อ โดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอป พร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเองการเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล ที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำ และตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันที และการฝากโอน เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ จากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้น พร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ